สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กับเคสการประเมินหน้าท้องเนาะก่อนการดูดไขมันกันนะคะเคสนี้
อ่ามาวันนี้หมอลูกหนูก็อยู่กับคุณหมอเอิร์ธนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณหมอัเอิร์ธคุณหมอเอิร์ธค่ะเคสเนี้ยเป็นเคสที่เคยดูดมาแล้วแล้วก็
บ อ่า
ผ่านมาสี่ปี
ครับ
มีน้อง แล้วคราวนี้คุณหมอตอนจับอะเรารู้ไหมว่ามีพังผืด
มีแน่นอนเพราะว่าลักษณะของการแตกลายพวกเนี้ยก็บ่งบอกได้เบื้องต้นแล้วว่ามันมีการอ่าพังผืดอยู่ข้างล่างอะไรพวกเนี้ยอืม
แล้วถ้าลูกค้าไม่ยอมบอกเราอะว่าเคยดูดไขมันมาแล้ว
อืม
เราจะประเมินตั้งแต่ตอนอย่างนี้ได้ไหมว่ามันมีพังผืดนะ
อืมที่จริงในเรื่องของการประเมินดูพังผืดเบื้องต้นเนาะเราต้องดูเวลาที่เราดูความคนไข้อะสิ่งแรกที่เราต้องทำคือดูในเรื่องของรอยแผลก่อนบางทีคนไข้ไม่ได้บอกเราแต่รอยแผลของเดิมยังอยู่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็มีได้ในบางคนแต่บางคนก็เลือนหายไปหมดแล้วพอตั้งครรภ์ท้องก็เลยแตกลายก็เลยปกคลุมรอยเก่าไปอันที่สองถ้าจับดูแล้วมีความแข็งรู้สึกดึงยากอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแข็งแข็งดึงดึงยากยากนิดนึงอย่างเช่นตรงบริเวณท้องล่างเงี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีพังผืดแน่นอนอันเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าน่าจะมีพังผืดอืม
มีไหม อันนี้ได้บอกหมอหรือเปล่าว่าเคยดูดมาแล้ว หรือว่าให้หมอเล่นเกมหาร่องรอยของแผลเอง
<laughs> อ่า
ซึ่งอันนี้เนาะเป็นเคสที่ผ่าคลอดน้องมาเนาะก็มีรอยรอยผ่าตัด
ใช่ เราผ่าตัดอยู่แล้วอ่า
แบบบิกินี่เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่บอกหมอเอาจริงๆแล้วว่าเคยดูดไขมันมาเนี่ย
ก็ไม่เห็นเลย
หาแผลไม่เจอนะคุณหมอเอิร์ธ
<laughs> ใช่
อ่ะมาเดี๋ยวให้คุณหมอเอิร์ธไปเตรียมตัวดูดไขมันเคสนี้นะคะอ่ะซึ่งเคสนี้เนาะก็จะมีความหย่อนคล้อยด้วยเนาะคุณหมอเอิร์ธเนาะแล้วก็ให้ชมด้านข้างหน่อยอ่า
ได้เลยค่ะ ใช่ เป็นก้อนอ่า
คุณหมอเอิร์ธก็จะทำการดูดไขมันให้เกลี้ยงให้หมดเลยนะคะแต่ว่า
นี่ ก้อนนี้เลยค่ะ
โอเคงั้นก็ขอบคุณคุณหมอเอิร์ธไม่รบกวนแล้ว
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เตรียมคนไข้ของหมอได้เลยนะคะอ่ะเตรียมคนไข้ได้เลยมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขอบคุณนะคะคุณหมอเอิร์ธค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอยากจะเล่าให้ฟังว่าเคสที่เคยดูดไขมันมาแล้วเนาะ ขอให้เล่าให้หมอฟังนิดนึงว่า
ค่ะ
เราอ่ะเคยทำการดูดไขมันมาแล้วเพราะว่าบริเวณชั้นใต้ผิวของเราเนี่ยจะมีพังผืดที่อยู่ใต้ผิวอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูดไขมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะที่จะใช้ในการละลายพังผืดเนาะที่จะเลาะพังผืดออกก่อนเพื่อที่จะง่ายต่อการดูดไขมันออกมานะคะอ่ะอย่างเคสนี้เนี่ยเราพยายามมากเลยที่จะดูว่ารอยแผลดูดไขมันอยู่ตรงไหนแต่เผอิญว่าเป็นคนไข้เก่าของหมอแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยเคยดูดกับหมอมาแล้วนะสี่ปีเนาะก็เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยรู้แล้วว่าโอเคเคยดูดไขมันมาแล้วนะคะแต่ว่าถ้าท่านไหนเนี่ยบางท่านจะบอกว่าไม่ยอมบอกอะว่าเคยดูดเนาะฉะนั้นในการเตรียมอุปกรณ์ในการทำเนี่ย หมออาจจะยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการมาเลาะพังผืดให้แต่พอเราทำทำไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าด้านในผิวของเราเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะติดมีพังผืดด้านในเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเลาะพังผืดมาให้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงเนาะก็คือเป็นตัวนี้ที่หมอบอกนะคะว่า
ค่ะ อ่า
ตัวที่สำคัญมากๆในการที่เราจะเข้าเคสอันนี้จะเป็น ไม่ใช่น้ำเกลือธรรมดาแต่อันนี้จะเป็นตัวน้ำเกลือบวกยาชาบวกตัว
ค่ะ
ห้ามเลือดที่จะให้เลือดออกน้อยแล้วก็มีตัวยาพิเศษที่จะอยู่ในนี้เลยนะคะซึ่งแต่ละเคสเนี่ยเราจะผสมไม่เหมือนกันเนาะอย่างเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่มีรอยแตกลายมีความย้วยแล้วก็เป็นเคสแก้ฉะนั้นตัวยาตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยที่หมอเนี่ยจะต้องผสมยาที่มีความแตกต่างกันอ่ะอย่างเคสนี้นะคะหน้าท้องแบบนี้เนี่ยเบื้องต้นเราเตรียมยาไว้ให้แบบนี้ก่อนปริมาณสองขวดเนาะ
อ่า อืม ค่ะ
ที่จะใส่เข้าไปที่ชั้นไขมันของเราเพื่อให้เกิดการละลายเนาะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมเวลาที่หลังทำการดูดไขมันไปแล้วเนี่ยท้องเรายังจะต้องป่อง
ค่ะ
ป่องป่องกว่าตอนที่เราทำการดูดไขมันอีกหรือว่าอาจจะแฟบลงแล้วแต่ทำไมถึงยังมีน้ำเกลือไหลอยู่นะคะก็เป็นตัวนี้เลยที่เราอ่ะใส่เข้าไปที่ชั้นไขมันของเราเพื่อที่จะทำให้ไขมันแยกตัวแล้วก็ทำให้เรามีความ
อืม
ไม่เจ็บรู้สึกสบายในการทำแล้วก็ได้ไขมันสีเหลืองๆออกมาเป็นเทคนิคพิเศษของเรานี่แหละเนาะอ่า
ค่ะ อื ม
เราอยากจะให้ความรู้กับคนไข้ด้วยนะเวลาที่ทำการดูดไขมัน
ค่ะ
พี่บีจ๋าครั้งที่แล้วน้ำเกลือไหลไหม
ไหล
ไหลวันนี้เข้าใจแล้วเนาะว่าเราต้องใส่อันนี้เข้าไปเนาะมีความกังวลไหมคะเวลาที่แบบน้ำเกลือไหลออกมา ไม่กังวล
หมอบอกว่าจะเวลานั้นจะมีน้ำเกลือไหลอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่
เราก็จะต้องแนะนำคนไข้ของเราก่อนเพื่อไม่ให้แบบมีความกลัวหรือตกใจนะคะก็อยากจะบอกว่าอันนี้ตัวเจ้า
อืม
Tumescent อันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะไป search ว่าเป็นเทคนิคการใส่ยาชาไม่ต้องดมยาสลบนะคะตัวนี้ก็มีความสำคัญมากๆเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักเป็นอีกหนึ่งผลงานที่อยากจะบอกว่าตัวนี้มีความสำคัญที่จะทำให้คนไข้ของหมอเนี่ยรู้สึกหนึ่งสบายตอนที่ทำการดูดไขมันสองไขมันของคนไข้ของหมอเนี่ยได้เหลืองละมุนมีความสวยงามที่จะออกมาเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับ
ค่ะ
คลิปของคุณแม่หลังคลอดแล้วมีการทำการเคยดูดไขมันมาแล้วด้วยแล้วก็อ้วนขึ้นเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าหลังทำแล้วเนี่ยหน้าท้องแบบนี้หน้าท้องที่มีรอยแตกลายมีความหย่อนคล้อยแล้วก็ไขมันค่อนข้างที่จะเยอะจะแบนลงมากน้อยขนาดไหนอีกหนึ่งเดือนตอนที่เข้าที่แล้วเดี๋ยวจะให้มารีวิวความเลิศๆปังๆให้ชมกันซึ่งเคสนี้ถือว่าคนไข้ของเราน่ารักมากๆเลยที่
อืม ค่ะ
ยังนึกถึงกันตลอดเลยเวลาผ่านมาสี่ปีแล้วก็ยังคิดถึงคุณหมอลูกหนูอยู่เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะจะทำให้สวยเต็มที่สุดพลังขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ